Control 4 Smart Home OS 3 ด้วยแอปพลิเคชัน Interface โฉมใหม่ที่ถูกพัฒนาทำให้มีความสวยงามมากขึ้น ทั้งยังใช้งานได้อย่างง่ายดายและลื่นไหลแบบไม่มีสะดุด ตอบโจทย์การใช้งานเพียงแค่สัมผัส ก็สามารถควบคุม Smart Home ของคุณได้ทั้งหมดตามใจคุณ สามารถสร้างรูปแบบการเข้าถึงที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็น Playlist อุณหภูมิ ซีน หรืออุปกรณ์ที่ใช้งานประจำ Enjoy ไปกับการดูหนังฟังเพลงกับทุกคนในครอบครัว ควบคุมเพลงได้แม้อยู่คนละห้อง สามารถส่งเพลงต่อจากอีกห้องสู่อีกห้องได้อย่างง่ายดาย และยังสามารถเล่นเพลงในระดับ High Quality จาก Tidal Master Spotify ได้อีกด้วย มีปุ่ม Interface โฉมใหม่ที่ไอคอนแสดงผลใหญ่และเห็นได้อย่างชัดเจน สามารถเลือกเปลี่ยนภาพพื้นหลังของแต่ละห้องได้ตามความชอบของคุณ สามารถใช้งานได้กับ iOS และ Android พร้อมปรับขนาดของไอคอนให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ ทีวี หรือหน้าจอต่างๆ ที่บ้านของคุณ ให้แต่ละจอของคุณสวยและแสดงพลังได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Control 4 Smart Home OS 3 มอบประสบการณ์ใหม่ให้กับ Smart Living ที่บ้านของคุณ ให้เป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น